แตกเต็มเปียอีกแล้วเต็มอิ่มทุกวันสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในครอบครัวของเราใครที่อยู่ในกลุ่มหวานเจี๊ยบกันไปตามๆกันครับมีทั้งบอลบ่ายรอบเย็นรอบดึกชุดโครงการชุดสูงแรกมีครบจบในกลุ่มเดียวเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนบอลเน้น3ตัวเน้นๆวันนี้มองไปที่แอดเจอกับเซบีย่าในโคปาเดเลเตะตี 3มาดูฝั่งแอดรอบล่าสุดที่เจอกับเซบีย่าชนะเซบีย่ามา 1-0 มารอบนี้แอดต้องการเพิ่มประตูนะเอาชัวร์แน่นอนฟอร์มช่วงนี้ก็ไม่ได้แย่ด้วย3เกมหลังยังไม่แพ้ใครสำหรับแอดส่วนเซบีย่าช่วงนี้แน่นอนไม่ค่อยได้นะแพ้2จาก3เกมเลยทีเดียวมาเจอกับแอดที่ต้องการแต้มเพื่อเข้ารอบแบบนี้ใส่สุดแน่นอนผมมองว่าแอตมาดริดพิชิตชัย แน่นอนนะครับวันนี้ตัวที่2เขามองไปทางกาลาตาสลายเปิดบ้านต้อนรับอิสตันบูลสปอร์นะเตะเที่ยงคืนบอลตุรกีมาดูฝั่งกาลาเป็นรองจ่าฝูงต้องการแต้มเป็นอย่างมากนะแถมฟอร์มก็แจ่มด้วย3เกมหลังกดไปถึง11เม็ดเลยทีเดียวถือว่าเยอะมากนะยิ่งเกมล่าสุดกดไปถึง 5-1 ต่างจากอิสตันบูลที่เอาแน่นอนไม่ค่อยได้ยิ่งการเจอกันกาลาไม่เคยแพ้เลยได้เล่นในบ้านด้วยเกมนี้ผมมองว่ากาลาพารวยแน่นอนนะครับบอลเน้นตัวสุดท้ายของมองไปทางซาอุดิอาระเบียเจอกับทีมชาติไทยสนามกลางนะไทยแพ้ไม่ได้ด้วยเกมนี้ต้องการ1แต้มเพื่อเข้ารอบนะแข่ง4ทุ่มมาดูฝั่งซาอุรู้กันอยู่แล้วฟอร์มอย่างตึงชนะมา3เกมรวดแต่ต้องบอกว่าไทยเราไม่ถอยแน่นอนยังไงเกมนี้ต้องใส่สุดหลังจากที่ยันเสมอโอมานได้ทีมชาติไทยแพ้ไม่ได้เสียไม่ได้ด้วยเกมนี้ยังไงใส่สุดใส่เต็มแน่นอนนะครับผมมองว่าช้างศึกคึกกว่าแน่นอนนะครับจบไปแล้วสำหรับ3คู่ในนั้นของเราส่วนใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับวันนี้สวัสดีครับ